สวัสดีตอนเช้าๆสวยๆพี่น้องหลังจากเขาปล่อยงัวไปแล้ว มื้อนี้มีแขกมาเยี่ยม
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอ
หมอโย่เนาะ
ปศุสัตว์อำเภอ
พี่หมอโย่เนาะ
หมู
มื้อนี้ว่าสิลาบบักนาวแม่นบ่
แม่น
นี่ครับ
ใส่บักนาวหลายๆหน่อย นี่เขาจะสับบักนาวใส่ หอม ปาดพร้อม ของผู้ใหญ่เลยนี่
ครับ ย่าง
มีเนี่ยแก่บ่ได้
คนละเป็ก
ขาดบ่ได้
สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีตอนเช้าๆสวยๆพี่น้อง หลังจากเขาปล่อยงัวไปแล้ว เอาน้ำไปเข็นน้ำไปให้งัวกินอยู่พูนพี่น้อง อยู่ทงหน้าพุ่นไกลๆ มื้อนี้มีแขกมาเยี่ยมผู้ใดมาเยี่ยมครับสวัสดีครับนภร
สวัสดีครับ
มื้อนี้ผู้ใดมาก็
มื้อนี้เชิญคุณหมอเพิ่นมาเบิ่งงัว
อ๋อสวัสดีคร
มาฉีดยาบ่
ับ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอ
หมอโย่เนาะ
ปศุสัตว์อำเภอ
พี่หมอโย่เนาะเพิ่นอยู
หมอโย่ท่า อยู่
ประจำสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเพ็ญ
อ๋อครับผม แต่ว่าเป็นคนทางสารคามพุ่นละทางบ้านพ่อใหญ่ปอมเด้อพี่น้อง เพิ่นรู้จักพ่อใหญ่ปอมอยู่ว่าซั่น
นี่เด้อ บ้านเดียวบ้านทางบ้านพ่อใหญ่ปอมพุ่นละ
ทางบ้านพ่อใหญ่ปอมเพิ่นเรียนอยู่กับวิไลเกษตรพ่อใหญ่ปอมอยู่
แล้วบ้านนี้มือ
อันนี้นภันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย
แล้วบ้านนี้มือนี่สิเฮ็ดกับข้าวสู่คุณหมอกิน
นี่อย่างไรครับมัน
นี่มีหมูครับ หมูก็สุกเสริญจังหน่อย มันได้มาบ่หลาย แต่มาบ่หลายสิเฮ็ดหมูบักนาวกับย่างหูหมู
หมูบักนาวกับย่างหูหมูเนาะเมื่อนี้เฮาก็สิลาบหมูสู่เพิ่นกินก่อนเนาะ
ย่างหูหมู มื้อนี้สิลาบหมูสู่เพิ่นกิน
กับ ปิ้ง
ครับปิ้งกับย่าง
หูกับปิ้งเนี่ยย่างเนี่ยนิดนึง
เนื้อย่าง หมู
เมื่อนี้ว่าสิลาบบักนาวแม่นบ่
แม่น
นี่ครับนภรเตรียมบักนาวเรียบร้อยแล้ว
เอา เนาะ
ครับ
กำลังสับ หมูบักนาวเด้อพี่น้องเอ้ย
สับให้ละเอียดเลยแม่นบ่ครับนภร
เด้อมาเด้อกินนำกัน แม่น เขาสิสับให้ละเอียด มาแล้วก็คั่นบักนาว คั่นบักนาวเรามาคั่นน้ำมันออกเลย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยสับแล้วมันเป็นจังซี่ล่ะ เนี่ยสับแล้ว
บีบบักนาวเลยแม่นบ่
บีบบักนาว
เอาลุยเลยครับบัดนี้เฮา
เอาบักนาวใส่ เขาก็บีบบักนาว ใส่บักนาวหลายๆจังหน่อย บักนาวก็ย่ำแรงเนาะน้ำมันหน่อยนี่ บักนาวแดง
นี่แหละเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเว้าหยอกคนเตี้ยคนแขะคนจอยคนแห้ง เกิดหนาแรง
เกิดหน้าแรง แม่น ง่อย มันก็จะเกิดหน้าแรงตัวมันแฉะมันเหี่ยน มันจะคือกันกับต้นไม้ตัว ต้นไม้เกิดหน้าแล้งก็บ่ใหญ่เนาะแม่นแม่นแม่น โอ้ย
สังเกตเบิ่งพี่น้องหญ้าตอนนี้
ห่วยใครอยู่เฮาเกิดหน้าฝน <laughs> เพราะว่าเฮาสูงอยู่
เลยสูง
ก็เลยสูงเกินหน้าฝน
คุณหมอเกิดช่วงน้ำท่วม
<laughs> ผู้ใดเกิดบ่ทันก็คือยังเกิดยามแล้งก็คือจัง นั่นละ เตี้ย เกิดน้ำ คือยามแล้งเฮานี่ล่ะ มันแล้งคักเด้อพี่เว้นปีนี้พี่น้องเอ้ย นะครับมายามเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดมักชีวิตธรรมชาติเนาะก็มาเล่นมายามนำกัน
ยามมาเบิ่ง มาเบิ่ง ธรรมชาติธรรมชาติ นี่เขาจะคั่นของเน่าเลยป่ะ ใส่ สมควรแล้ว
คั่นแล้วเฮาสิไปปั้นน้ำออกเลยบ่
แมนแมนปั้นน้ำเลย
อ๋อพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเบิ่ง
คั่น ให้มันเข้ากัน
ผู้ใด
แล้วมัน
บ่ฮู้บ่อยากลองเฮ็ดกินเบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
อยากลองเฮ็ดก็ลองเบิ่งพี่น้อง คั่นน้ำคั่นจนเป็นน้ำแล้วครับ
แล้วก็เฮาก็ไป
มันจะเป็นน้ำเองเลย
บีบออก
แล้วมันจะมีน้ำเองมันเลย
บีบออกมันเป็นผงเลยเด้อเนาะ
แมน
สำหรับคนที่บ่ถนัดกินดิบนะพี่น้อง
แมน
ลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่ง
ลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งเด้อ
พี่น้อง นี่ตอนนี้คั่นบักนาวเรียบร้อยครับ
กำลัง ให้ปรุงกำลังให้ปรุงนี่พี่น้องเลย กำลังให้ปรุงนี่แหละวิธีปรุงก็คือกันก็เฮาเฮ็ดลาบเฮาน่ะ
พริกป่นเนาะ
ป่นใส่
พริกผงพี่น้องพริกผง
จัดจังหน่อยจัดจังหน่อย มักเผ็ด มักเผ็ด มักเผ็ดหลายใส่หลาย
เดี๋ยวผมเอาดีมากคูเสือพี่น้อง ข้าวคั่ว
นี่ข้าวคั่ว คั่วหอมๆ คั่วเองนะคั่วเองตำเองน่ะมันหอมหอม
เกลือพี่น้องเกลือ ใส่ก็คือกันเด้อพี่น้องแมงวันตอนนี้ เพราะว่ามัน
มันหลาย
ทางอันบ้านพ่อปอมหลายแล้วทางนี้นักกลัวพี่น้อง
<laughs> โอ้เดี๋ยวอันของแสบใส่ที่หลังใส่ที่หลังนี่ลืม เมื่อไรแม่นอันเดียวนี่แหละ
นี่น้ำปลาพี่น้องน้ำปลา
ของแสบของแสบเด้อบัดนี้แสบแสบ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ให้หลายแสบหลาย
ใส่หน่อยบ่แซ่บเลย
บ่แสบซะเลย ห้อย บ่เฮ็ดแล้วคันบ่ใส่มัน <laughs> คันแม่น ใส่ก็จังเฮ็ดเด้อ
ทอดปลา
นี่ทอดปลาครับนี่
ปลาทอดครับปลาทอดเสริมมาอีก เอา กินสมจังเลย มันห่อนคือยามเฮากินสมเนี่ย
ซ้ำเพิ่นสุกเลยเด้พี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
คั่นมะนาวออก
หัวคั่นบักนาวมันจะขาวทันทีเลย
บีบน้ำออกจนแห้งเด้อพี่น้อง
ปั้นน้ำมันออก
ปั้นน้ำออกเลยปั้น
เขาต้องปั้นน้ำออก
ออก เนาะพี่น้องสิโคเล่แล้วบัดนี้
ปั้นน้ำออก มามัน สุกเล็กเลยเด้อวันนั้นนี่อันเดียคุณ เป็นผงกุยเลยดินี่
เตรียมข้าวเตรียมน้ำทาเด้อพี่น้อง
นี่บ่หอมเลยวันนี้โอ้หอมหอมครับวันนี้ เด้อพี่น้องเอ้ย กินน้ำกัน นั่นเห็นบ่มันสอดจากรุ่นไปเรื่อยเด้อมันหลาย
จางมันจังเลี่ยมกินที่หลัง กลับมาเบิ่ง พี่หมอเพิ่นก็ย่างนี่ก็ได้แล้วล่ะพี่น้องซ้ำนี่ เพราะว่าหมูนี่ย่างโดนบ่ได้เด้อพี่น้อง ย่างโดนเพิ่นสิแห้งลงไปเลยเพราะไขมันเพิ่นหลายเอาพี่น้องไม่อยู่มากินน้ำกันได้ครับผม ครับพี่น้องนี่
เอา
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมาตักใส่จาน
ตักใส่จานแล้วเป็นผงเลยเด้อพี่น้องเลยเอาเท่ตักบ่ได้ดอกเป็นผง โอ้ครับครับครับ
โอ้ย
ครับครับ
หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว
โอ้หอมครับ
หอมครับหอมครับพี่น้องเลย
อันนี้ก็ ย่าง
พี่น้องเลย
อันนี้ปลาทอดน้ำพัน
ปลาทอด
นะครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเนาะ
เอามาอยู่มากินน้ำกันได้ครับผม
เดี๋ ยวใส่ จัก
เว้ย
เปียกก่อนโอ้บ่มีเหนียวแจ้บ่ได้
เอา
เอาพี่น้อง
คนละเปียกเนาะ
ขาดบ่ได้เด้นี่ ขาดบ่ได้ครับขาดบ่ได้
โอ้ หิวครับบ้านนี้ขั้นกินนี่เข้าไป
จักมันเพิ่นเอาอย่างแบบแค่เทียบเป็น ผัดสิว่าเอาน้ำเปล่ามาล่อกันว้าว
จะเล่นอาหารจะเล่นอาหาร
พี่หมอ
นั่นละเอา
นี่ครับ
ห้วนโอ้ครับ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 
รสชาติเก่า
เอาบัด
รสชาติเก่าบ่
มันใส่เข้าไปแล้วมันออกหอนท้องมันก็อยู่เป็นสีแล้วพี่น้องนู่น เด้อเด้อ ของแซ่บของแซ่บแซ่บคือเก่า
มาอยู่มากินน้ำกัน มื้อนี้ห้องเงิน พี่หมอเพิ่นมาเยี่ยมได้ขั้วใหม่นำว่าซั่นย้ายขั้วใหม่ ไอ้ พี่นางเพิ่นกำลังเฮ็ดธุระอยู่พี่น้องเพิ่นเอา ปลาทอดมาสู่พี่หมอกินตอนเช้าอยู่
สุดยอด
เอาครับพี่น้อง
อ่อนทางอ่อนทางบาบเลยสุดยอดเลย
รสเดิมตลอด ของแท้
สดชื่น
สดชื่นบ่
นี่แหละพี่น้อง
มันขาดไปตัวพี่น้อง
กินข้าวได้หลายบ่
ท่านเห็นหน้ากัน
จะได้
เห็นหน้ากันนี่โอ้ยคือว่าแต่เรื่องเดียว ถ้าไม่ได้ใส่นี่เข้าไปนี่โอ้เขากินแซ่บ
กินแก้กินแก้ข้าวพี่น้อง
พัน
แม่น
เอาพัน
อันนี้ก้อย สุดยอด อันนี้ก้อยบักนาวด้วยพี่น้องเอ้ย
ผักแพรว
ครับ ได้ละ
ว่ากินข้าวครับ
พี่ลูก ครับก่อน
เฮ้ยครับ
วะ ไป
ข้าวลูก
โอ้สุดยอดสุดยอด
พันนี้
โอ้พี่น้องเฮ็ดสูตรนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อก้อยบักนาวนี่
แซ่บ
แซ่บเด้อพี่น้อง
แซ่บครับ
พันเบิ่ง
พันก็ได้นี่ว่า
ตุ่มๆใส่ผัก
บ่ สิพันก้อยบักนาว นี่พี่น้อง
ผักหอม ผักสมุนไพร
นี่พี่น้องมา
แซ่บครับ เด้อพี่น้องเอ้ย
แต่อยู่ใส่กันน้ำมันเนาะ
ของแซ่บแม่น
ในวันนี้เนาะ
แม่นน้ำไม้ดีซุ่ม บ่หรือว่ามันเป็นหมู่เฮาเหรอเดี๋ยวนี้
มันนำผมมาจากสารคามชุดหนึ่ง ว่าไรหมู่อยู่นี่ซ้ำบัดนี้
ออกแม่ให้ลูกนี่หนีเลย
สร้างหลายครับ ของหวานย่ำมันล่ะบักม่วง บักม่วงมันสุกพอดี บักม่วงสุก
ซึ่งมันกำ
แค่ครับ
ไม่รู้ว่าน่าจะใส่
บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า
ของคู่กันเนาะ ยังเพื่อนยุ่งเหมือนบ่
นั่น
เพื่อนเฮาเพื่อนร่วมโลก ยังเพื่อนคือยุ่ง
คันบ่มีแนวหมู่นี่คนสิตาย เพราะหยังว่าติ เขาฉีดเคมีฆ่ามันหมด เฮาก็สูบอากาศหายใจนำมัน อีหลีเด้อพี่น้อง
โอ้ ย่างหมูนะแน่นอนเลย สุดยอด
มันกินได้บ่ มันตำหมู
ลูกโดดเด้อ ลูกโดด ลูกโดด
ครับ เข้ากันครับกับผักแพว
เขาจะว่างจะเบิดอันเขาเอาหอมมาเลยไงวะ หอมรวม กำนี่หลายเลย ไม่มีบ่ ไม่มี
นี่ก็หอมแล้ว ครบแล้ว
อ๋อ
มีจังซี่มา
เอามาเป็นเงินแมวเลย
หน้าบ้านสวนเฮาเนี่ย แต่กี้มันนั่งได้ เดี๋ยวนี้มันนั่งบ่ได้เลยอะ ใบมันร่วงหมด มันแล้ง
กองอันยาอยู่นั่นบ่ได้เผาเด้อพี่น้อง ไม่ได้เฮ็ดปุ๋ย
แม่น
มันเผาแล้วมันก็
นี่คือ
เป็นมลพิษ
ลดโลกร้อน
มันสิว่าคือฮกแท้ มันสิว่า คือบ่เผาแน่ มันสิว่า ฝนตกมาบ่ยังเลยนะ
เดี๋ยวมันเป็นปุ๋ย เป็นฝุ่นพี่น้อง
ที่ได้ไปเผามันปุ๋ยนะ
ครับพี่น้อง นั่นล่ะ พี่นางเพิ่นมาแล้ว มากินข้าวกินน้ำเหมือนกัน สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า ใส่มาโต๊ะ
ไปหาโต๊ะมานั่ง
เอาใช่ มันจะ
ปวดขานมาซ่า
โอ้ย
ธุรกิจหลายเหมือนกันเพิ่นว่า
ธุรกิจหลายค่ะ โอ้ย นั่งใกล้ๆคุณหมอนี่แหละไป
มันตัว ตั้งแต่เป็นสาวก็นั่งใกล้ผู้บ่าวนี่แม่
โอ้ย ผู้บ่าวกับผู้สาวหลายที่
โอ้
ผู้สาวเยอะแยะดิ
คนรอเลยครับ คนรอแล้ว ธรรมดาละ รอเรียกได้ เพราะว่า
มาทีหลังก็บ่สายแล้วเนาะ
บ่หยอกกันเนาะ มาคุยเขาไม่ไงเด้อแซ่บ
คือเห็นยากใช่ไหมมัน
มาหั่นเจ้คุยเด้อ เมื่อก่อนเด้อแซ่บมัน
ได้ยาไปเลย ยากินของแซ่บไปละ
อุ้ยอย่าเอานั่นมา
ไปเด้อไปเด้อ
คุณหมอบอกนี่
มันกินบ่แซ่บบ่ได้จังซี่
หน่อยนึง
ตายเลยบัด
เครื่องนึง
เขากินของแซ่บ
บ่ ถ้าบ่มีอันนี้มันได้กินบ่ได้เลยกินหยัง
แม่น
บ่ อันละมันก็แซ่บเหมือนกันหรอบ่ มาคุยเขาไม่ไงบัด
ต้องว่า
เยอะเด้อ เยอะเด้อบัด ยืดทั้งนี้
มันสิได้ยืนเอาละ
เอายืนก็ไม่พูดนั่นหรอกยืนลวดยืนลวด ยืนจะงามโซ่หุ่นเตี้ยๆนี่ไหม
เออ
ซุ่มมันเกิดหน้าแรง
มันหน้าแล้งหน้าน้ำท่วม
บ่น้ำท่วมอ๋อ
ขอโทษด้วยนะ ทำยังไงเลย
นะ ถึงรู้บ่ถึงรู้บ่แซ่บ
สุดยอดเลย
ถึงว่าห่วย เดี๋ยวพี่น้องมาคันว่า อยากกินนี่สิเฮ็ดสู้กินเด้อ ถ้ามีโอกาสมาแล้วก็มาสิเฮ็ดสู้กิน
ผู้ใดมีโอกาสก็เข้ามาเล่นน้ำเด้อ
แม่มาเล่นน้ำมาเบิ่งสุดใจว่า อยู่จังใด
อยู่จังใดกินจังใด
กินจังใด
โอ้ยคือฮอด FC ทุกคนนั่นล่ะแต่ว่า
แต่ก่อนไอ้สุดใจ บ่มีบ้านอยู่
แต่ว่าก็บ่ลืมคนรู้ใจคือเก่า
เดี๋ยวนี้ เฮ็ดกระต๊อบน้อย
คนรู้ใจก็หาเงินอยู่พญาโกเอ้ยมากินเด้อ
เงิน
ทอดปลาลาบหมู
ปิ้งหมู
หัวหมูอะปิ้งหัวหมู
ร่างเฮ็ดกระต๊อบน้อยๆให้สุดใจอยู่ มาเบิ่ง กระต๊อบไอ้สุดใจ <laughs> น้อยน้อยๆละ
ถ้ามาหลายๆนานี่พี่น้องนี่พาไปกางเต็นท์นอน มันเดินงามๆเด้อพี่น้องย่ำขึ้นเจอย่ำเว้นเนี่ยอย่าไปยืนตากแดด
ใหม่ห่วยมันยังลดลงมาบัดนี้ ว่าบินตากแดดได้อยู่แล้วไม่
โอ้ยเกลือมากหอน
ห่อนห่อนทั่ว
หอนค่ะ
ไม่ว่าย่ำห่อน
เอาพี่น้องแต่เราปนเวลาพี่น้องมาโดดแล้วล่ะ แต่มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่หมอเพิ่นมาเบิ่งงัวเบิ่งหยังให้ล่ะแต่ว่าก็ ส่วนกินข้าวกันก่อน เพราะว่าก่อนเฮ็ดงานต้องกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แม่น
นี่ล่ะคุณหมอประจำน่ะ
นี่
คุณหมอประจำเด้อ
เพิ่นสิมาดูแลงัวดูแลสัตว์ต่างๆให้คนบ้านสวนแถวนี้หมดล่ะครับพี่น้องแถวอำเภอเพ็ญ
ในอำเภอเพ็ญ
แล้วก็อำเภอรอบข้างเพิ่นก็สิไป
ไปคือเอา
เอิ้นไปเอิ้นตอนไหนไปตอนนั้น ถ้าบ่เมาพี่น้อง
ในอำเภอเพ็ญเฮานี่หาแล้วได้เลย
นอกจากสิเมาอยู่นี่ไป
ถ้าเมาต้องเอารถมาฮับว่าซั่นเพิ่นว่าไป
ไป
เว้าเล่นซื่อเด้อพี่น้อง
บ่มาเสียดอก
ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณที่ ให้ความฮักความคิดถึง ยังคิดถึงกันคือเก่าแหละพี่น้อง ทุกคอมเมนต์ผมอ่านตลอดเด้อพี่น้อง แต่ว่าที่บ่ได้ตอบเพราะว่า ก็ที่บอกว่าเวลาบ่มีก็บ่แม่น ย้านพี่น้องเว้าให้ แต่ว่าก็คือ อาจสิตอบเป็นคลิปต่อไป เพราะว่าคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เฮาสิอ่าน อ่านแล้วก็ดีใจพี่น้องที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจว่าอยากกินนั่นอยากกินนี่ เม้นมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินอิหยัง อาหารป่าบ้านเฮาแถวนี้มันมีหลาย
อันขี่รถออกไปแล้ว
ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม